เรื่องของราคาข้าวกันบ้างทองพุ่งเอาพุ่งเอาแต่ราคาข้าวไทยตกเอาตกเอาเลยค่ะก็มีหลากหลายปัจจัยโดยเฉพาะปัจจัยจากต่างประเทศนะคะดังนั้นล่าสุดค่ะประธานนบขจึงจี้ไปทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงเกษตรอยากให้เร่งหามาตรการช่วยเหลือชาวนานะคะเพราะเจอปัญหามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของราคาตกต่ำอยากให้ช่วยหาตลาดส่งออกและดูแลในเรื่องของกระบวนการผลิตให้ด้วยนะคะเรื่องนี้คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หาแนวทางดูแลชาวนาอย่างเหมาะสมทั้งด้านการผลิตด้านการตลาดหลังได้รับรายงานค่ะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลข้าวนาปรังส่วนใหญ่เนี่ยเป็นข้าวเปลือกเจ้าที่ออกมาแล้วเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะออกมามากขึ้นในเดือนมีนาคมและเมษายนในพื้นที่ภาคกลางและบางส่วนของภาคเหนือตอนล่างโดยส่วนใหญ่เนี่ยข้าวนาปรังจะส่งออกทั้งข้าวขาวข้าวนึ่งนะคะปีนี้ข้าวขาวในตลาดโลกเนี่ยราคาปรับตัวลดลงเพราะ ผู้ผลิตรายใหญ่อย่างอินเดียเนี่ยเขากลับมาส่งออกข้าวขาวมากขึ้นส่วนคู่แข่งเราอีกเจ้าหนึ่งคือเวียดนามก็ขายถูกกว่าเราดังนั้นเลยสั่งให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยไปผลักดันการส่งออกไปยังตลาดเป้าหมายอาจจะไปแอฟริกาใต้ฟิลิปปินส์แล้วก็ให้กระทรวงเกษตรหาวิธีจัดการนาให้เหมาะสมทั้งด้านต้นทุนและระยะเวลาสำหรับสถานการณ์ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี หกเจ็ดทับหกแปด นะคะคาดว่าจะมีปริมาณรวม หกล้านห้าแสนสามหมื่น ตันข้าวเปลือก ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นจากปีก่อน หนึ่งล้านแปดหมื่น ตันหรือเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านผลผลิตเนี่ยก็เริ่มทยอยออกสู่ตลาดแล้วในเดือนนี้นะคะโดยจะออกกระจุกตัวช่วงเดือนมีนาคมและเดือนเมษายน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือกว่า สี่ล้านสี่แสน ตันเมื่อสักครู่เราพูดถึงข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะคะอ่ะเราดูราคาข้าวเปลือกเจ้าณวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ข้าวเปลือกเจ้าเฉลี่ยตันหนึ่ง แปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทลดลงจากก่อนหน้านี้ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะเห็นตัวเลขฝั่งขวาไหมคะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า
ใช่ครับ
นะคะข้าวเปลือกหอมมะลินะคะล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะแล้วก็ก่อนเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ข้าวเปลือกหอมมะลินี่ราคาเพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทข้าวเปลือกเหนียวเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนี่ลดลงจาก หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย นะคะแล้วก็ข้าวเปลือกปทุมธานีเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทลดลงจาก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้ผมแปลกใจจริงๆนะฮะปกติเวลาเราคุยเรื่องปัญหาราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะปัญหาข้าว เราจะเห็นรัฐมนตรีเกษตร
ค่ะ
โทษฮะเราจะเห็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ออกมาพูดและมาพูดถึงเรื่องการตรึงราคาแต่คราวนี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังฮะเข้าใจมีท่านมีตำแหน่งในเรื่องของการดูแลข้าวนะครับแต่แปลกใจมากยังไม่เห็นคุณพิชัยรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ออกมาพูดบ้างแต่ไม่เป็นไรปัญหาคืออย่างนี้ปัญหาสิ่งที่เราเห็นไม่ต้องไปคุยว่าทำไมราคาข้าวปีนี้ถึงตกนะครับเรารู้เรื่องอินเดียอยู่แล้วเรารู้เรื่องคู่แข่งในอาเซียนอยู่แล้วอย่างเช่นเวียดนาม แต่ผมคิดว่าในที่สุดแล้วมันไม่พ้นเรื่องเดิมครับท่านผู้ชมฮะก็คือใช้เงินแก้ปัญหาเช่นจำนำประกันหรือให้สินเชื่อชะลอการขาย
ค่ะ
ผมคิดว่ามันไม่พ้นสามเรื่องนี้ฮะประกันจำนำหรือให้สินเชื่อชะลอการขายเพราะอะไรข้าวมันเป็นเรื่องของฤดูกาลถ้าเราชะลอได้เราประกันได้เราจำนำได้มันก็จะขายของได้แพงขึ้นซึ่งตอนนี้ต้องรีบตัดสินใจแล้วครับแต่สิ่งที่ผมเน้นโดยตลอดก็คือเมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นการใช้เงินในการแก้ปัญหาเช่นจำนำประกันหรือให้สินเชื่อเมื่อไหร่เราจะมีสินค้าเกษตรล่วงหน้าสักที
ค่ะ
เมื่อไหร่ชาวนาของเราจะรู้ก่อนปลูกสักทีว่าราคาข้าวฤดูกาลหน้าจะเป็นเท่าไหร่ไม่ต้องใช้เงินในการประกันนะครับ
ค่ะ เพราะการใช้เงินแบบนี้มันคือการอุ้มมันก็คือต้องอุ้มไปตลอด
เป็นมาตั้งแต่ผมเกิดแล้วฮะ
อืม
ตั้งแต่รัฐบาลเกิดแล้วผมจะบอกให้นโยบายอย่างนี้คุณยกเลิกก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะถ้าคุณยกเลิกสสเขาก็ไม่ยอมแน่เพราะคะแนนเสียงเขาก็จะเสียนะครับแต่คุณลองไปดูแต่ละประเทศดิแต่ละปีประเทศใช้เงินงบประมาณในเรื่องของการแก้ไขเหล่านี้เท่าไหร่
นะ
นะครับไม่ใช่บอกไม่จำเป็นนะฮะคุณต้องช่วยชาวนาครับแต่ว่าคุณควรจะคิดวิธีใหม่ควบคู่ไปด้วยครับ